สวัสดีครับ วันนี้นะครับพบกับผมเซฟ Mirage ครับ วันนี้ครับเรามีรถ TOYOTA HARRIER นะครับเข้ามาใส่เป็นจอ สิบ นิ้วนะครับ ตรงรุ่นระบบ Android นะครับผมสเปคจอเนี่ยจะเทพขนาดไหนนะครับลื่นเร็วแรงขนาดไหนนะครับ ตามไปชมกันในรถได้เลยครับผม
ครับแล้วตอนนี้นะครับเราก็อยู่ในรถ TOYOTA HARRIER เป็นที่เรียบร้อยแล้วนะครับผมตัวนี้นะครับเราติดตั้งเป็นจอขนาด สิบ นิ้วนะครับ พร้อมกับกล้องรอบคัน สามร้อยหกสิบ องศา Super HD นะครับผม นี่ครับฟังก์ชันของตัวกล้องนะครับ สามารถดูด้านหน้านะครับ ด้านหลังนะครับ มุมซ้ายขวานะครับตีไฟเลี้ยวแบบนี้ก็ขึ้นนะครับผม ดูได้ทั้งซ้ายทั้งขวารอบคันนะครับ หรือ นะครับเราจะ touch screen ดูรอบๆรถแบบนี้ก็ได้นะครับ ใช้งานง่ายสะดวกสบายมากๆนะครับตัวนี้ เข้าเกียร์ถอยนะครับ ก็ตัดเป็นกล้องด้านหลังแบบนี้เลยนะครับ โอเคครับ เดี๋ยวเราไปดูฟังก์ชันการใช้งานของตัวจอกันนะครับผม ตัวนี้ใช้งานได้ครบทั้งหมดเลยนะครับ ไม่ว่าจะเป็น YouTube นะครับ ทีวีออนไลน์นะครับ Netflix นะครับ หรือ Google Maps เนี่ยสามารถลงได้ทั้งหมดเลยนะครับ ฟังก์ชัน YouTube โอ้ touch screen ลื่นไหลมากๆครับ จอตัวนี้ ความคมชัดแบบ ทู เค นะครับ ติดตั้งเข้ารูปสวยงามมากๆครับ control พวงมาลัยนะครับ ใช้งานได้เหมือนเดิมครับผม
ตั้งไกลแสนไกลเจอผู้คนมากมายหลายหลากอยู่แค่เพียงข้ามวัน พอสว่างรุ่งสางก็ต้องจาก
ยังไม่พอนะครับ ตัวนี้เราสามารถใช้งาน
ต่างต้องออกเดินทางไป
Google Maps ได้ด้วยนะครับ เข้าไปที่ Google Maps แบบนี้นะครับ เปิดมาแบบทำงานเร็วมากๆครับ แล้วก็การใช้งานแบ่งสองหน้าต่างนะครับ ตัวนี้ก็สามารถทำได้เช่นกัน แยกไปฝั่งซ้ายนะครับ ขวาตัวนี้เราก็เปิด Google Maps ขึ้นมา
ต่างต้องออกเดินทางไปไกลแสนไกลถ้าฉันจะฝากความรักไว้ที่เธอ เมื่อเธอเดินทางให้เธอติดตัวไว้
ซ้ายดูหนังฟังเพลงครับผม ฝั่งขวาเราก็ใช้งาน Google Maps ไปพร้อมๆกันได้เลยนะครับ
แม้ห่างกันเท่าไหร่ ไม่ว่ายังไงเรายังจะกลับมาพบกัน
จะปรับเหลือหน้าเดียวก็ทำแบบนี้ง่ายๆเลยนะครับ เทพมากๆนะครับกับสเปคของจอตัวนี้ แรม แปด รอม สองร้อยห้าสิบหก นะครับ Android เวอร์ชันสิบสาม นะครับ โอเคครับผมลูกค้าท่านใดนะครับที่สนใจงานติดตั้งดีๆแบบนี้นะครับ จาก Mirage Audio ของเรานะครับ ติดต่อมาที่หมายเลขด้านล่างได้เลยนะครับ วันนี้ขอบคุณมากนะครับที่รับชมครับผม สวัสดีครับ
Premium Beat dot com.